สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบส คนเล่าเรื่องนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูตะกรุดนะครับ ซึ่งตะกรุดดอกนี้นะครับ ตัวกับผมเองได้สั่งซื้อมานะครับ จากพี่ๆในวงการพระเครื่องนะครับ ในวงการพระเครื่อง ตอนแรกผมมองนี้นะครับว่าเป็นตะกรุดหลวงปู่ซุนนะครับ แห่งวัดบ้านสนามเสือโก้กนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ตอนแรกดูตามรูปนี้สวยมากครับ ตะกรุดนี้คือสวยมากๆ แล้วก็ลายถักได้นะครับ ลายถักได้แต่ผมได้มาเจอของจริงนะครับ เห็นเป็นรอยถักนะครับ เอียงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป็นรอยถักรู้สึกว่าจะใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม จะเป็นรอยถักที่ใหญ่มากๆ ผมก็เลยเกิดความสงสัยนะครับ ว่าใช่ของหลวงปู่ซุนจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลักษณะของโลหะนะครับ ที่ท่านใช้ในการจารนี้รู้สึกว่าเป็นแผ่นใหญ่มากนะครับ เป็นแผ่นใหญ่มาก น่าจะเป็นเนื้อเงินด้วยครับท่านผู้ชม เป็นตะกรุดเงินนะครับ เป็นตะกรุดเงิน น้ำหนักจะหนักกว่าตะกรุดทองแดงทั่วไปนะครับ แล้วก็มีลักษณะนะครับ มีลักษณะที่จะเป็นแผ่นที่หนามากนะครับ ตอนแรกที่ผมซื้อมานะครับ เช่ามาเนี่ย ผมไม่ได้ดูละเอียดนะครับ ผมดูว่าเป็นตะกรุดนะครับ เป็นถักด้วยเชือกปอนะครับ แล้วก็มีลักษณะถักที่วนเอียงซ้ายนะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่ซุนนะครับ แต่ผมพอมาเจอปั๊บนะครับ ตะกรุดนี้เหมือนมีการพอกข้างด้วยนะครับ พอกข้างด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่ซุนตอนแรกนะครับ แต่พอมาเจอนี้ ทะแม่งทะแม่ง เพราะว่ารู้สึกว่าแปลกๆจากตะกรุดนะครับ ที่ผมเคยมีเป็นของหลวงปู่ซุนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อเงินด้วยครับท่านผู้ชม หนักครับ ตะกรุดนี้หนักนะครับ มีน้ำหนักที่เยอะนะครับ กว่าเนื้อทองแดง วันนี้ผมก็เลยสงสัยนะครับ ถามพี่ๆในกลุ่ม บางคนก็ตีเป็นหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้นะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย หลวงพ่อท่านนี้หรือเปล่า หลวงพ่อท่านนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็จะหาคำตอบได้นะครับ ผมก็เลยว่าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขอขมาเจ้าของตะกรุดนะครับ อยากขอเปิดดูครับว่าตะกรุดนี้นะครับ เป็นลายยันต์นะครับ ข้างในนี้เป็นของหลวงพ่อหรือหลวงปู่ท่านใดนะครับ หรือเป็นตะกรุดที่เก๊สนามนะครับ ตะกรุดเก๊สนามก็มีครับท่านผู้ชม เก๊สนามนี่คือเขาพยายามจะทำให้เก่า เลียนแบบของเก่านะครับ เลียนแบบของเก่านะครับ เพื่อจะได้ปล่อยเช่าหาบูชาได้ราคาเงินที่ดีนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ การเช่าตะกรุดนะครับ ไม่ค่อยมีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ สำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำไว้นะครับ เราก็ต้องใช้ความชำนาญในการดูนะครับ ตะกรุดองค์นี้นะครับ ผมจะยอมสละเลยครับ เช่ามาก็หลายตังค์นะครับ แต่ตัวผมเองนะครับ อยากรู้ว่าเป็นของหลวงปู่ท่านใด หรือนะครับโดนหลอกหรือเปล่านะครับ ผมจะยอมแกะตะกรุดไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมครับ ว่าตะกรุดดอกนี้นะครับ ตะกรุดดอกนี้ เป็นของหลวงปู่ท่านใด หรือเป็นตะกรุดที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ นี่ครับค่อยๆแกะนะครับ เชือกนะครับท่านผู้ชม ทำเหมือนเป็นเชือกปอนะครับ เชือกปอเส้นปอ ยุคเก่าๆนะครับ ยุคเก่าๆนะครับ ผมจะพยายามแกะนะครับ แกะเพื่อรักษาเชือกด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะใช้ของมีคมตัดเลยนะครับ แต่พอรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกได้ง่ายนะครับ มันจะออกได้ง่าย เดี๋ยวผมจะใช้ความพยายามนะครับ ใช้ความพยายามของตัวผมเองนะครับ ค่อยๆเอาออกนะครับ ค่อยๆเอาออก แล้วก็ดูไปกับท่านผู้ชมด้วยครับว่าการดูตะกรุดทุกวันนี้นะครับ ต้องดูนะครับ ดีๆนะครับ เพราะตะกรุดนี้มีการทำเก๊ ลอกเลียนแบบของจริงได้ดีมากๆนะครับ อันนี้คือผมดูไปนะครับ เหมือนตะกรุดเงินนะครับ เหมือนตะกรุดเงิน แล้วเรา รอดูสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหา ทิศทางมุมนะครับ ในการแกะเชือกนะครับ เชือกนะครับ ถ้าเป็นตะกรุดเก่า ตอนแรกผมดูเหมือนเป็นตะกรุดเก่า มีอายุน่าจะประมาณ 50-60 ปี แต่พอผมแกะดูเชือก ท่านผู้ชมครับ แกะดูเชือกนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมกดโฟกัส เป็นเหมือนเส้นด้ายธรรมดา แล้วก็มีการพอกให้มันเก่านะครับ พอกให้เก่า ท่านผู้ชมครับ ผมกลัวที่สุดกลัวว่าตะกรุดดอกนี้โดนย้อมแมวมาครับ ซึ่งการเช่าตะกรุดทุกวันนี้นะครับ หรือเครื่องรางทุกวันนี้ต้องดูดีๆ ต้องไปเห็นกับตัวเองนะครับ ถ้าเราดูตามรูปภาพนี้นะครับ อาจจะโดนย้อมแมวนะครับ เหมือน พี่ๆหลายๆคนในวงการนะครับ โดนย้อมแมวในเรื่องของเครื่องรางนี่เยอะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะออกนะครับ ดูไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม ดูเส้นเชือกนี้คือเหมือนได้ครับ เหมือน ได้นะครับ เหมือนเก่าถึงอายุนะครับ เหมือนถึงอายุ แต่พอเรามาดู พอเราแกะออก ทำไมรู้สึกว่าเชือกแน่นจังเลยนะครับ เชือกแน่นจังเลย ไอ้ที่เชือกแน่นนี้นะครับ น่าจะเป็นเชือกแบบใหม่ครับ ไม่ได้เก่าถึงอายุ ถ้าเก่าได้อายุจะแตกจะผุพังนะครับท่านผู้ชม จะผุพัง อันนี้มันเหมือนแบบแน่นมากนะครับ เป็น ต้องดูครับ ต้องดูดีๆนะครับ ตอนที่ผมเช่ามาผมก็มั่นใจว่า ผมน่าจะ ดูขาดนะ ดูขาดในตะกรุดของหลวงปู่ซุนนะครับ ที่เป็นตะกรุดเก่าอายุ ประมาณ 60 กว่าปีนะครับ แต่เราก็โดนได้ครับท่านผู้ชม โดนได้ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับ แม่นแค่ไหน ถ้าเจอสายที่เขาทำออกมาดีๆนี้ ก็เจ็บกันทุกคนครับ รอลุ้นครับท่านผู้ชมว่าผมจะ เจ็บไหมนะ จะเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับ ตะกรุด ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เหมือนจะดึงออกนะ ถักได้สวยนะครับ ตะกรุดถักได้สวยบอกตรงๆเลยครับ ตะกรุดนี้ถักได้สวยจริงๆครับ ถักได้สวยรายละเอียดได้ครับ แต่เสียนิดเดียวนะครับ เสียนิดเดียว ผมก็ไม่อยากปาดนะครับ ไม่อยากปาดเชือกเท่าไหร่ เนี่ยท่านผู้ชมครับ เหมือนเส้นเชือกธรรมดา เหมือนเส้นเชือกธรรมดา มีความใหม่ครับท่านผู้ชม ดูดีนะครับ ภายนอกนี้คือดูเก่าเหมือนได้อายุ แต่ข้างในนี้ ใหม่ๆอยู่เลยครับ ใหม่ๆอยู่เลย เหมือนเอาตะกรุดไปคลุกขี้ดินนะ ไปคลุกดินเฉยๆ ผมรู้สึกว่าผมต้องปาดแล้วแหละท่านผู้ชมครับ เพราะว่า ลักษณะของเชือกนี้นะครับ ลักษณะของเชือกนี้ ไม่ได้เก่านะครับ ไม่ได้เก่าถึงยุค เป็นเอาเชือกนะครับ เอาเชือก ผมน่าว่าน่าจะยุคใหม่นี่แหละ เหมือนจะโดนแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ต้องลองดูครับว่าข้างในมีจานอักขระไหม เป็นสายหลวงพ่อหลวงปู่องค์ไหนไหม หรือเราจะโดนย้อมแมวนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เจอกันมาเยอะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ใหม่ๆนะ ลุ้นครับ ลุ้นไปด้วยกัน ว่าจะโดนย้อมแมวหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งฮะ ท่านผู้ชมนะครับ ดูตะกรุดองค์นี้นะครับ ว่าเป็นของท่านใดนะครับ ดูว่าเหมือนตะกรุดหลวงปู่ ท่านใดนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้นะครับ ตะกรุดใหม่มากครับท่านผู้ชม กลัวที่สุดนะฮะ เป็นของย้อมแมวนี่แหละนะครับ ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตครับท่านผู้ชม มีการเขียนเย้ยกันด้วยนะครับ ว่าเป็นตะกรุดใหม่เขียนเย้ยคนที่บูชาด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆครับ ตะกรุดนะครับ ถ้าเราจะเช่านะครับ ให้เช่ากับสายตรงนะครับ เช่ากับสายตรงเลยนะครับ เพราะว่าสายตรงนะครับ เขาจะได้ดูเห็นตะกรุดของจริงเกิดความชำนาญนะครับ ผมนะครับ ก็ดูอยู่กับวงการมานานนะครับ ว่าจะไม่พลาดแต่ผมก็เลยอ้าวลองดูนะครับ ลองดูว่าน่าจะได้นะ แต่ปรากฏว่า พอมาเห็นองค์จริงนี้ก็มีความเอะใจว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปเปิดให้กับท่านผู้ชมได้ดูเป็นวิทยาทานครับ ว่าใช่หรือเปล่า ท่านผู้ชมครับนี่ครับของใหม่ครับ อายุน่าจะไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมกดโฟกัส นี่ครับ เชือกนะครับ ด้านในใหม่ ข้างนอกนี่ดูเก่า โอ้โห เราต้องดูกันก่อนครับท่านผู้ชมนะต้องดูกันก่อน ผมยังไม่ตัดสินว่าเป็นตะกรุดใหม่หรือตะกรุดเก่านะครับ แต่อยากให้เป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ว่าตะกรุดนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ยังไม่ได้มองว่าใครปล่อยตะกรุดเป็นยังไง ตะกรุดดอกนี้อาจจะแท้ก็ได้นะครับ อาจจะแท้ มีเป็นเจ้าของเกจิหลวงปู่ท่านใดนะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ เชือกที่ผมตัดมา เก็บดีครับท่านผู้ชม เก็บได้ดีมากๆนะครับ นี่คือหัวตะกรุดท้ายตะกรุด เก็บได้สวยนะครับ เก็บได้สวย ดูครับ รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม ผมนี้เสียตังค์เยอะครับ ดอกนี้ เยอะ หลายพันครับ หลายพัน ดอกนี้ซื้อมานะครับ ซื้อมาก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นของหลวงปู่ซุนนะครับ วัดบ้านสนามเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม แต่พอมาดูจริงๆแล้วไม่ใช่ รอลุ้นครับ ท่านผู้ชมครับ เปิดมาครึ่งไม่ใช่ครึ่ง นิดนึงเริ่มไม่มีอะไรแล้วครับ โดนย้อมแล้วครับ โดนย้อมแล้วครับ ผมว่า ท่านผู้ชมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห โดนหลอกนะครับ จนได้ครับ โดนหลอกจนได้ครับท่านผู้ชม ตะกรุดแผ่นหนาทำดีครับ แผ่นหนา ดูนะครับ แผ่นหนามากนะฮะแผ่นหนา คือตะกรุดทุกวันนี้นะครับ เห็นแค่รูปภายนอกอย่าเพิ่ง คิดว่าแท้นะครับ ดูดีๆ นี่หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว นี่น่าจะเป็นเนื้อ ไม่ใช่เนื้อเงิน น่าจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ เป็นอุทาหรณ์ เป็นบทเรียนสำหรับคนที่ชอบนะครับ ชอบ ในการเล่น ของเครื่องรางนะครับ เครื่องราง อันนี้เป็นแผ่นตะกรุด อะไรไม่มีอะไรเขียนครับ ม้วนเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ ธรรมดาธรรมดาครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วนะครับ เช่ามาหลายพันนะครับ วงการเซียนก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เจ็บตัวบ้างนะครับ ค่าวิชาความรู้บ้างนะครับ นี่ครับ ทำได้ดีครับ ทำได้ดี ด้านนอก โอ้โห ด้านนอกทำให้เก่า นะครับ ด้านในนะ เห็นไหมครับ เชือกใหม่ๆ ถักกันได้ครับ ทำกันได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ หมดไปหลายตังค์ครับ หลายพันเลย ถือว่าเป็นวิทยาทานครับ เป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับ พี่น้องนะครับ วงการพระเครื่องพระบูชาไทยเรานะครับ ผมอาจารย์เบส คนเล่าเรื่องนะครับ ไปเช่ามาก็เลยมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ส่วนสำหรับท่านนะครับ ที่สนใจนะครับว่าตะกรุดหลวงปู่ซุนแท้ๆ เก่าๆ ทันท่านเป็นอย่างไรนะครับ สามารถไล่ดูในคลิปวิดีโอของกับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องได้ครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของตะกรุดหลวงปู่ซุนนะครับ เก่าๆ นะครับ ที่ทันท่านนะครับ ไว้ใน ช่อง YouTube ของกับผมเองนะครับ ส่วนตะกรุดองค์นี้ทำไมผมตัดสินใจคลี่ดูนะครับ เพราะว่าผมมองแล้วว่าไม่ใช่นะครับ พอเห็นของจริงเอามาดูแล้วมองว่าไม่ใช่ พอไม่ใช่ปั๊บผมก็เลยตัดสินใจตัด เชือกดูเลยครับ ปรากฏ ว่าไม่ใช่จริงๆ ครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมนะครับ ในช่อง YouTube ของกับผม อาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ทุกกำลังใจของท่านในการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีในการทำช่อง YouTube ของกับผมเอง วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ